Action จ้า
มึงไม่ถ่ายกูอะ
ฮะ
ถ่ายกูดิก็ถ่ายในปลา
โอ้
โธ่
ถ่ายพี่อ่ะ
เออ
อ๋อ มา
เออไม่ต้องถ่ายกูอย่างนี้
เออ นี่เป็นไง
อ่า อ่าสวัสดีครับผมก้องทรงเอนะครับผมอ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ไม่ได้เจอกัน มาก็หลายเดือนนะครับก็เนื่องจากว่าช่องผมก็โดนแฮ็กไปนะครับช่องเก่าอันนี้ก็เป็นช่องใหม่นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามผมที่ให้กำลังใจผมนะครับผม ก็ ส่วนคลิปผมก็จะเอาคลิปเก่า ลงให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับผมแล้วก็ส่วนคลิปใหม่ที่ผมถ่ายไว้ก็ผมจะลงให้วันพุธนี้นะ
อ่าวันพุธ
ก็จะเป็นวันพุธนี้แต่ก็ไม่ใช่เป็นคลิปใหม่หรอกมันก็คือเป็นคลิปที่ถ่ายไว้ก่อนปีใหม่อ่ะถ่ายไว้ช่วงปีใหม่อ่ะแหละแต่ว่ากำลังจะลง
อ่า
แล้วช่องช่องก็โดนแฮ็กไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เดี๋ยวผมก็จะมาลงให้นะครับผมแล้วผมก็จะทำคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆได้ติดตาม รับชมได้ติดตามดูกันนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ให้กำลังใจผมโดยตลอดมานะครับผม ส่วนตอนนี้ว่าผมทำอะไรอยู่นี่ครับผมผมก็เลี้ยงปงเลี้ยงปลาอะไรนี่ครับปลาทงปลาทองนะครับ อ่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม <laughs> ขายแม่งเลย
นี่เรามี
นี่
กุ้งด้วย
เออ
นี่
นี่เป็นไง
นี่กุ้งกล้ามกราม
อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นรังใหม่ของเรานะ
ลังลัง
นี่เป็นไงก็ อาจจะไม่
สวยหรู
เลิศหรูสักเท่าไหร่ก็บ้านๆแล้วผมก็อยู่กันแบบนี้แหละนะก็อยู่กันสองคนกับไอ้เจตัวไอ้มันก็ก็คิดกันไปแล้วว่า ก็ไปไหนก็คงต้องไปด้วยกันแหละ
ครับ
ก็ตามนั้นนะนะ ก็ ส่วนจะให้ที่ อะไรอ่ะจะให้ผมต้องมาทะลงแถลงอะไรผมคงไม่แถลงอะไรหรอกครับผมก็ ก็อย่างที่รู้กันแหละครับผมเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะไปแบบ เดี๋ยวเขาจะมองว่าผมไปโต้ตอบหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเราผมขออยู่แบบว่าธรรมดาดีกว่า
อ่า
ผม ก็เดี๋ยว ก็จะมาเริ่มกันใหม่กับจีตัว
ครับผม
ก็เราก็ขออยู่แบบอยู่แบบพอเพียงนะเลี้ยงปงเลี้ยงปลาเลี้ยงกงเลี้ยงกุ้งอะไรแบบนี้นะ
ครับ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามช่อง ก้องทรงเอชื่อชื่อก้องทรงเอรับรองว่าซิ่งนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมแล้วไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับผม